สวัสดีครับพบกับผมซันนกรง channel นะครับผม วันนี้ก็เอาวิชามาฝากนะครับผม เป็นวิชาที่ว่าแก้ นกกรงหัวจุกเสียงร้องไม่เต็มนะครับผมเสียงร้องแบบเหื่อยๆนะครับผม หรือว่านกร้องเสียงยังไงอะเสียง ร้องเสียงช้าร้องเสียงไม่เกลี้ยง ผมมีวิธีนะครับผมวันนี้นะ เออเอาวิชามาฝากเพื่อนๆนะครับผมให้นำไปใช้กันได้นะครับผม หากพบว่า นกเพื่อนๆไม่ค่อยร่าเริงนะครับผม เนื่องจากเสียงแก้วเสียงการปล่อยออกเบาๆนะครับผมเสียงไม่ชัดเจน ให้เพื่อนๆเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะครับผม สิ่งที่เพื่อนๆจะต้องใช้นะครับผมก็คืออ่า ขวดนะครับผมขวดขวดน้ำดื่มขวดสิบบาทสักขวดนะครับผม แล้วก็ให้เพื่อนๆไปซื้อลูกอม ลูกอมฮอนนะครับผม ลูกอมลูกอมฮอนย้ำนะครับผมว่าต้องเป็นอ่ารสน้ำผึ้งนะครับผมรสน้ำผึ้งสีเหลืองนะครับผม อ่าถ้าเพื่อนๆไปเอายี่ห้ออื่นไม่ได้นะครับผมเพราะรสน้ำผึ้งมันจะมีส่วนผสมของน้ำผึ้งน้ำตาลเห็นไหมครับผม มันจะทำให้ชุ่มคอใช่ไหมครับผม อ่าเนี่ยวัตถุดิบเราคือตัวนี้นะครับผม ก็คือ ขวดเปล่าแล้วก็ลูกอมฮอน รสน้ำผึ้ง อ่าให้เรา หาถุงสักถุงนะครับผม เอาลูกอมฮอนนี่แหละครับผมอ่าไปตีนะครับผม เราเอาไปทิ่มก็ได้นะครับผมเราเอาไปบดนะ บดให้ละเอียดนะครับผมบดจนเพื่อนๆต้องบดจนแน่ใจว่าละเอียดเป็นเป็นผงเอาไว้เป็นผงเลยนะครับผม อืมพอเป็นผงใช่ไหมครับ เพื่อนๆก็เอาไปใส่ในขวดที่เราเตรียมไว้นะครับผม อ่าขวดที่เตรียมไว้แล้วเราก็ใส่น้ำให้เต็มเลยนะครับผม พอเราใส่น้ำไปเต็มใช่ไหมครับผมเราก็มาเขย่าให้เข้ากันนะครับผมให้ลูกอมฮอนที่เราบดนะครับผม อ่าเข้ากับ น้ำเราก็โยให้จากเป็นผงใช่ไหมครับผมให้มันอ่าละลายทั้งขวดเลยนะครับผม เพราะว่าละลายทั้งขวดแล้วเราจะเอาไปให้นกกิน อืมส่วนที่เหลือเราก็สามารถ แช่ตู้เย็นไว้ได้นะครับผม อ่ะสูตรนี้นะครับผมจะเป็นสูตรที่ว่าแก้อาการนกเสียงไม่เต็ม ยังไงอะเสียง เสียงไม่เกลี้ยงนะครับผม อ่าพูดง่ายๆก็คือแก้ปัญหาทางเสียงทั้งหมดนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม เพราะว่าส่วนผสมของลูกอมมันมีน้ำผึ้งมันมีน้ำตาลใช่ไหม จะช่วยให้นกอ่าสดใสขึ้นนะครับผมกลับมาร่าเริงเสียงจากร้องเบาๆนะครับผมเสียงมันจะ ไม่แห้งนะพูดง่ายๆก็คือเสียงจะกลับมาเต็มนะครับผม อืมวันนี้ก็เลยเอา ทริคนี้มาฝากเพื่อนๆให้ไปลองใช้กันดูนะครับผมอ่า จากมีหลายคนนะครับผมเคยคอมเมนต์เข้ามานะ พี่ทำไมนกมันร้องเสียงเบาๆนะครับผม อ่านกมันไม่ตื่นตัวนกพูดง่ายๆก็คือนกมีอาการนะครับผม บางทีก็เสียงเหมือนไม่เต็มใจปล่อยนะครับผม อ่าก็เลยเอาสูตรนี้มาให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันดูนะครับผม อ่าเป็นเป็นสูตรลูกอมฮอนนะครับผม ย้ำเหมือนเดิมนะครับผมลูกอมฮอนต้องเป็นอ่า ยี่ห้อรสน้ำผึ้งสีเหลืองนะครับผม เพื่อนๆอย่าไปเอาสีขาวนะสีขาวมันร้อนๆเย็นๆนะครับผม มันหนาวๆอันนั้นไม่ได้นะครับผมเน้นตัวสีเหลืองบดแล้วก็ละลายน้ำยิ่งเพื่อนๆทำเยอะนั้นแล้วก็เก็บไว้ได้นะครับผมเก็บใส่ตู้เย็นไว้ได้นะถ้าเพื่อนๆให้นกเลี้ยวให้ไม่หมดนะครับผม มันก็ เป็นทริคชนิดหนึ่งนะครับผมที่ช่วยให้นกเราจะกลับมา ร้องเสียงใสเสียงสดใสนะครับผม แล้วก็นกจะอารมณ์ดีด้วยนะครับผม อืมลองนำไปใช้กันดูนะครับผม เพื่อนๆทำเสร็จใช่ไหมครับผม เพื่อนๆทำเสร็จเพื่อนๆก็ให้กินเลยนะครับผม ไม่ว่าจะเช้าเที่ยงเย็นนะครับผม เช้าใช่ไหมเราเปลี่ยนก่อนนะครับผมเราให้กินสูตรที่เราทำมานะครับผม แล้วก็พอเที่ยงเราเทของเก่าทิ้งนะครับผมอ่าเราเอาของเก่าทิ้ง แล้วเราใส่อ่าไอ้ที่เราทำไว้อันใหม่ไปตอนเที่ยงนะครับผม แล้วตอนเย็นเหมือนเดิมนะครับผมเราเทของเก่าทิ้งก่อนนะครับผม อ่าแล้วก็เติมใหม่เข้าไปนะครับผมอ่า ย้ำนะครับผมอ่าให้เพื่อนๆเปลี่ยนของใหม่ของสดตลอดเวลานะยิ่งบางครั้งเพื่อนๆเปลี่ยนให้กินแล้วก็เอาไปตากแดดใช่ไหมครับผม ต้องต้องรีบเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผมบางทีมันเราไปโดนแดดมันร้อนแล้วนกกินเพื่อนๆเรากินดู เราขนาดเราตัวใหญ่นะครับผมมนุษย์เราตัวใหญ่นะเราไปกินบางทีน้ำที่ตากแดดยังร้อนเลย นกก็เหมือนกันนะครับผมและอีกอย่างหนึ่ง ที่ย้ำมาตลอดนะครับผม นกที่มันกินไปแล้วนะครับผมน้ำลายมันลงไปแบคทีเรียลงแล้วถ้ามันกินโตนะครับผมแบคทีเรียจากน้ำลายมันนั่นแหละครับผมกลับเข้าสู่ตัวมันนะ อ่าทำให้เกิดพวกแบคทีเรียเข้าไปในตัวสัตว์เดี๋ยวมันจะเป็นพยาธิบ้างนู่นบ้างอะไรหลายอย่างนะครับผม ก็เลยเน้นย้ำเน้นย้ำให้เพื่อนๆได้เปลี่ยนกันนะครับผมเพราะว่ามันสำคัญนะครับผม อ่า วันนี้ก็เอาสูตรมาฝากนะครับผมก็เป็นสูตรลูกอมฮอน รสน้ำผึ้งละลายให้นกกินนะครับผมสามเวลาเลยนะครับผม อ่าแล้วสังเกตนะครับผมและนกเพื่อนๆจะมี ละอ่าพูดง่ายๆก็คือจะกลับมาร่าเริงนะครับผมเสียงจะกลับมาเกลี้ยงขึ้นนะครับผม สูตรนี้ก็จะเป็นคนที่เล่นนกสมัยแต่ก่อนเขาจะรู้กันนะครับผม อ่าและเป็นทริคที่เขาไม่ค่อยบอกกันนะวันนี้ก็เอามาฝากเพื่อนๆในช่องที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้นะครับผม อ่าคลิปนี้นะ แก้เสียงแก้เสียงไอ้นกที่เสียงแหบนะให้กลับมาใส ร่าเริง อ่าแล้วก็ ฝากไว้ด้วยนะครับเมื่อเราให้ให้กินตามสูตรนี้แล้วนะครับผม อ่า เราจะต้องควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะครับผม ก็คือการอ่าปล่อยกรงบิน หรือว่าไปปล่อยในที่กว้างไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับผมให้นกได้อยู่ที่กว้างนะครับผม ไม่เชื่อเพื่อนลองเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับผมนกอยู่ที่กว้างมันจะมี จิตใจและอารมณ์ดีมันไม่เครียดนะครับผมถ้ามันอยู่ในสี่เหลี่ยมมันจะเครียดนะครับผมเห็นไหม ไม่นั้นถ้าเราใส่ในกรงเล็กธรรมดาเราก็เลือกเป็นพวกหลายๆซี่ อัพไปยี่สิบเอ็ดซี่ยี่สิบสามซี่ยี่สิบห้าซี่ เราจะอัพไอ้ใหญ่นะครับผมให้นกกรงหัวจุกอยู่ในใหญ่เนี่ยมันจะไม่เครียดนะครับผมแล้วก็แก้ด้วย เสียงที่ให้เกลี้ยงตามที่ผมได้บอกไปนะครับผม อืม ลองนำไปใช้กันดูนะครับผม อ่าสูตรลูกอมมอนควบคู่ไปกับการออกกำลังกายนะครับผม การออกกำลังกายด้วยกรงบินนะครับผมแล้วก็ฝึกให้นอน ฝึกให้นอนให้ตั๊กแตนอะไรบ้างนะครับผมเวลา สัตว์มัน มันผ่อนคลายนะครับผมมันเราควรให้ พวกที่มันชอบนะครับผมนกกรงหัวจุกมันชอบที่สุดก็คือจำพวกตั๊กแตนจำพวกหนอนจำพวกไข่มดแดงพวกนี้นะ อ่าฝากเพื่อนๆไว้ไปให้อ่านกเพื่อนๆได้กินด้วยนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าจะหาสูตรมาอีกนะครับผม ว่าจะเป็นสูตรไหนเพื่อนๆติดตามได้เลยนะครับผมช่วงนี้ก็กลับมาช่วงแนะนำสูตรเหมือนเดิมนะครับผม หลังจากที่เน้นแบบวิชาการไปสักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม อืม คลิปนี้ก็เดี๋ยวจะ อ่าตั้งหัวข้อคลิปตามหัวข้อเลยนะครับผมก็เป็นสูตรลูกอมงอนตาน้ำผึ้งนะครับผมแก้นกเสียง ให้เกลี้ยงให้ใส อ่าแก้ให้จากกลับมานกเสียงแหบนะครับผมให้ไปเป็นเสียงใสเสียงอะไรนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ